สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้า ช่อง YouTube ปญจ 98 หรือปัญญาจารย์ 98 ในรายการต้องคิดอย่างผู้นำในตอนที่ 27 เรามาฟังคู่พระพรแบ่งปันจากหนังสืออันทรงคุณค่าของท่าน คืออาจารย์วีรชัยหรือสรัตและศาสนาจารย์ผู้ปกครองอาวุโสชวนพิษโกแวที่ทรงคุณค่ามานานแสนนานวันนี้ได้บันทึกเสียงเพื่อจะเก็บ จากหนังสือเล่มนี้ไว้บน YouTube ที่ท่านจะเลือกฟังและค้นหาได้ ตอนที่ 27 หางเสือชีวิต หางเสือคือเครื่องมือท้ายเรือ ถึงแม้ว่าอุปกรณ์ส่วนนี้จะมีราคาไม่แพงที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับส่วนอื่นๆ แต่มันมีบทบาทสำคัญอย่างมาก เพราะหางเสือคือส่วนที่บังคับให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ควรจะไป ฉะนั้น หางเสือจึงมีความสำคัญต่อทั้งตัวเรือและผู้อาศัยอยู่ในเรือ เพราะแม้เราจะมีเรือที่งดงาม มีกำลังขับเคลื่อนยอดเยี่ยมสมบูรณ์ ในกรณีที่เรือไม่ใช้เครื่องยนต์แต่ใช้พลังลม แม้พลังลมจะมีมากเพียงใด แต่ถ้าเรือขาดหางเสือที่ดีมีคุณภาพ ก็ไม่สามารถควบคุมทิศทางของการแล่น ของเรือออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือลำนั้น จะแล่นวกไปเวียนมาและแล่นไปอย่างไร้จุดหมาย แย่ไปกว่านั้นอีก เรือมีสิทธิชน หินโสโครกได้ ในการชนก็จะประสบความอับปาง หางเสือนาวาแห่งชีวิตคือคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของเรา เพราะคำพูดแสดงถึงความรู้สึกนึกคิดของบุคคลนั้น มันมีพลังอย่างมากที่จะหันเหชีวิตของตนเองและผู้อื่น พ่อแม่หันเหชีวิตของลูกหลานของตนด้วยคำพูดที่พูดซ้ำๆกัน พ่อแม่ที่ห่วงอนาคตของลูก เขาควรจะระมัดระวังคำพูดว่าควรจะพูดอะไรและพูดอย่างไร โดยเฉพาะในยุคนี้ด้วย บุคคลผู้ทำหน้าที่ที่เป็นผู้นำเป็นหัวหน้า คำพูดของเขาสามารถทำให้ทีมงานหรือองค์กรของเขา มีกำลังใจหรือเสียกำลังใจ คำพูดนำไปสู่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ผู้นำทุกระดับควรใส่ใจกับการพูด ไม่ว่าจะในแบบ ทางการหรือไม่ใช่ทางการ ทั้งในรูปของการสนทนาและการกล่าวสุนทรพจน์ การสอนคำพูดสามารถจุดประกายเปลี่ยนแปลงทัศนคติ ความคิดเร้าอารมณ์เสริมการตัดสินใจแต่ละคน เป็นนาวาชีวิต มีหางเสือที่ต้องรับผิดชอบ ฉะนั้น แต่ละคนจะต้องเรียนรู้การที่จะพูดกับตนเอง และต้องระมัดระวังไม่ให้คำพูดของผู้อื่นมาควบคุมทิศทางเดินของเรา มีคนไม่ใช่น้อยยอมให้คำพูดของผู้อื่นมาควบคุมทิศทางเดินของเรา มีคนไม่ใช่น้อยยอมให้คำพูดของคนอื่นควบคุมชีวิตของตนเอง ความดีใจและเสียใจรวมทั้งอนาคตของตนถูกควบคุมโดยคำพูดของคนอื่นทั้งสิ้น ขอโปรดเข้าใจเถิดว่า คนอื่นพูดถึงเราอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับเราพูดเกี่ยวกับตัวเองอย่างไร ทำไมเราจึงเชื่อและหวั่นไหวด้วยคำพูดของคนอื่น แต่กลับไม่ใยดีกับเสียงของตนเอง คนที่โกหกตัวเองบ่อยๆเป็นไปได้ที่เขาจะไม่ยอมพูดให้ตัวเองฟัง คำพูดคือหางเสือชีวิต ฉะนั้นแต่ละคนควรที่จะเรียนรู้ว่าควรพูดอะไร พูดอย่างไร และพูดเวลาใด ต่อไปนี้เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องคำพูด 1. หลีกเลี่ยงการพูดในสิ่งที่ไม่ดี ไม่สร้างสรรค์ เช่นการพูดเท็จ คนเราโกหกบางคนบางเวลาบางทีได้ แต่จะพูดโกหกทุกคนทุกเวลาและทุกสถานการณ์ที่ไม่ได้ ที่กล่าวมาเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าโกหกบางคนได้ บางที่ได้ บางเวลาได้ หมายถึงว่าคนที่ชอบพูดเท็จจะถูกจับได้สักวันหนึ่ง คนพูดเท็จกับตัวเองบ่อยๆ จะทำให้คนนั้นขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ในที่สุดเขากลายเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ เช่นว่าการนินทาว่าร้ายทั้งต่อหน้าและลับหลัง การพูดหยาบคาย พูดหยาบโลน ลามก พูดหลอกลวง พูดกระแนะกระแหน ส่อเสียด พูดยุยงให้เกิดความแตกแยก พูดโอ้อวดหยิ่งยโสเป็นต้น 2. ตั้งใจพูดในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ เช่น พูดให้เกิดกำลังใจ พูดให้ความรู้ประเทืองปัญญา พูดในแง่ดีและสร้างสรรค์ พูดในแง่บวก สร้างทัศนคติที่ดีแก่ผู้ฟัง พูดให้ประโยชน์แก่ผู้อื่นมากกว่าหวังประโยชน์เข้าตัว พูดสุภาพและถ่อมตน ชีวิตของเราจะไปทางไหน และถึงไหนขึ้นอยู่กับ หางเสือชีวิต ว่าเราจะมีหางเสือดีหรือเสีย ฉะนั้นขอให้เราทบทวน ตรวจดูนะครับ ว่าหางเสือชีวิตของเราวันนี้เป็นเช่นไร ฉะนั้น ต้องคิดอย่างผู้นำ ในตอนนี้คือตอนที่ 27 หางเสือชีวิต จึงมีคุณค่าแก่การใคร่ครวญที่เราจะถามตนเอง และพิจารณาตนเองว่าเป็นเช่นไร ขอให้เราเข้าใจว่าพระคำของพระเจ้าปลอดภัยครับ ให้เราเข้าลี้ภัยในพระเจ้า ดีกว่าวางใจในมนุษย์ สวัสดีครับ